คุณบีอย่าแกล้งโอ๊ย โจมข้างบนมันเป็นยังไงโจมก็เจ ทัชกรก็เจ ก็เจ
เฮ้ย เดี๋ยวก่อน
โอ๊ยแม่ ตัวจะขาดอีตรงเนี้ยอ้าวอ้าวแล้วลงไงอะ
โอ๊ยไม่ได้ กูไม่อยากไป
อุ้ยตอนนี้ได้แล้วอ่ะ
โอ๊ยแม่
กูไม่อยากเล่นฐานสอง ระวังขาฉันพี่ก๊อฟทำไมไวจังอะ
มึงไปด่านขุนทดเลยมึงไปด่านขุนทดเลยไปกูอยากไปเที่ยวด้วย
ด่านคุณโต๊ะจุด
โอ๊ยคุณพี่อย่าแกล้งโอ๊ย ช่วยด้วยช่วยด้วย
ไหนนะ น้องสาวเอาน้องสาวหนูลงมาเอาน้องสาวลงมา
ช่วยด้วย โอ๊ยช่วยด้วยโอ๊ยโอ๊ยเจ็บมาก
ขึ้นยังไง
แม่
เดี๋ยวก่อนขึ้นยังไง
อันที่สามเหรออันสามเหรอขอออกจากการแข่งขันตรงนี้ได้ไหม
เธอฉันท้อแล้วว่ามึงด่านสามมาเร็วๆ
เล่นฉากคลอดลูกเหรอ ด่านสามจ้า
ไปยังไงอ่ะ
เธอต้องเหนี่ยวตัวจากตรงนั้นแล้วก็เหวี่ยงตัวมาเกาะเส้นนี้ต่อ
เอาขามาเกี่ยว
เอาขามาเกี่ยวแล้ว
เอาขามาเกี่ยวสิ
โอ๊ย
เธอฉันอยากเนี่ยให้เธอเล่นอันนี้อ่ะวิ่งวิ่งแล้วก็โดดจับอ่ะ
โห
โอ้ ย
คือด่านสุดท้ายของนินจาวอริเออร์
อืม
พี่บีทำให้ดูหน่อย
เฮ้ยเฮ้ยอุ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 ้ย้
โอ อ่ะแล้วทำไมพี่บีเอาอันเล็กสุดอ่ะ ไหนไหนมาฉันลองเองต้องวิ่งจากข้างล่างเหรอ
อุ้ย ใช่สิเทคตัวขึ้นไป
เฮ้ย
เฮ้ย
ได้แล้วแต่ลงยังไงอ่ะ
ข้างๆข้างๆข้างๆ
เอ้ยลงน่ากลัว
อยู่นะอยู่นะตอนนี้
ไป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 
มึงมันลงน่ากลัว
ปัญหาไม่ได้อยู่ตอนขึ้นละ
ลงยังไงอ่ะ
ปัญหาอยู่ตอนลงยังไงก่อน
ไปไปไป
ลงอย่างนี้เหรอ
เล่นน้ำเล่นน้ำ
เอ้ยเดี๋ยวดิ มึงมันลงน่ากลัว
ไม่มึงมีคนเป็นแบบนี้พอเขาขึ้นไปเสร็จปุ๊บอะไม่มีใครเอาเขาลงมา3 วันเขาค่อยลงมาได้
อันนี้นะคะอย่างที่เขาพูดไว้ว่าขึ้นอย่างหงลงอย่างหมานะคะ
เหมือนไอ้นั่นอะเหมือนในหนังอะที่อยู่บนเรือยอชต์อะแล้วรีบกระโดดลงไปเล่นน้ำโดยที่ไม่มีทางขึ้นอะ มึง
ฮะ
กลัวลื่นๆแล้วมันหลุดอะ
อะไร
แต่ มึงกลัวลื่นๆแล้วมันหลุดอะอะไร
หมายถึงแฟบเหรอ
ฟันมันโยกอยู่อะมึงทำไงอะ
มึง
ฮะ
กลัวขึ้นแล้วมันหลุดอ่ะ
ฟันเหรอ
ที่ มันเล็ดแล้วเนี่ยตอนนี้กลัวมันหลุด
น่ากลัวมาก
โทษนะ คนบ้านใดเรียกขี้หลุด พี่เพื่อนหนูไม่เห็นเชียร์หนูเลยอะ
อ้าวลงมาตอนไหนอะ
เชียร์หนูเลยอะ
ลงมาตอนไหน
ยังไม่เห็นเลยอีกรอบ
ยังไงโจมข้างบนมันเป็นยังไงโจมก็เจ ทัชกรก็เจ ก็เจ
อะไร
เฮ้ยไปไหนย่าอ๋อโอ้โห หมดเลยนึกว่าอยู่คนเดียว เคยเล่นดีดกุ้งไหม
เออดีด
ดีดกุ้ง
อุ้ยดีดกุ้งมันต้องซ้อนกันป่ะมันต้องซ้อนกัน
กูลงไปนะแล้วมึงเหยียบนี่กูนะ
มันเลยสารรักพี่
พร้อมนะแล้วก็เหยียบนะ1 2 3
ไหลนะเหยียบไหลเหยียบไหล
มันอยู่ใต้น้ำได้มันอยู่ใต้น้ำได้นะ เอามา โดน
ขึ้นมาถูกไหมอ่ะ
มึงต้องขึ้นตรงๆไม่ได้ขึ้นไปข้างหน้า
เอาไปเอาไปเอาไป ได้ไหม
มึงไม่ยืนแหละ
พี่เจนขอทีนึงดิ
2 ทีได้
เปียกมาเลย
สวย
จ้าถูกอย่างนี้
เร็วเร็ว
ดูหน้ามัน ก้าวเกือบได้ แบงค์ให้ขอลองอีกหนึ่งทีไปทางโน้นไปทางโน้น
เทยเที่ยวไทย